ฟังด่วนบุรีรัมย์สู้เอเชียเดือดแน่หลังเสริมต่างชาติอย่างโหด 11 ตัวจริงชวนขนลุกได้เลย ด้านเมืองทองจัดหนักต่างชาติเต็มโควต้ารอเปิดตัว เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกัน แต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่กระเนพัทในเคสกาโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆกระเนพัทในเคสกาโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกไปอัปเดตเรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่าขยับเรื่องของการเสริมทัพผู้เล่นเข้ามาสู่ทีมได้อย่างฮือฮาอย่างมากนะครับ นักเตะไทยเปิดตัวไปแล้วมีพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ชาลาลัมโปส แล้วก็อาทิตย์เบิกนะครับ ส่วนนักเตะนอกเนี่ยโอ้โห เปิดตัวมาแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าโปรไฟล์ดีแล้วก็ เสริมมาเพื่อที่จะไปลุยฟุตบอล AFC Champions League Elite ที่จะส่งนักเตะต่างชาติลงได้เต็มอัตรานะครับ บุรีรัมย์ก่อนหน้านี้เปิดตัวคือคีกอโมลาเอสนะครับ มาชุสวากัส เคอร์ติสกูดก่อนที่ล่าสุดเนี่ยเปิดตัวอีก 2 คนซึ่งเป็น 2 คนระดับโปรไฟล์อย่างโหดนะครับ คนแรกที่เป็นดีลเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ แฟนบอลก็ค่อนข้างตื่นเต้นกับดีลนี้คือมาเซโล ยาโลนะครับ กองหลังจอมแกร่ง ก็เป็นนักเตะสเปน แล้วก็มีสัญชาติกินีบิสเซา เคยเป็นเยาวชนของเรอัลมาดริดนะครับคุณผู้ชม นอกจากนี้ก็เล่นหลายทีมดังในลีกสเปน แล้วก็มีโอกาสไปอยู่กับยูเวนตุสแต่ไม่มีโอกาสลงสนามนะครับทำให้ต้องย้ายทีม ก็ไปอยู่กับคิโลนาแล้วก็มีในส่วนของซีดูริโก หลังจากนั้นก็มีฟูลแลมด้วยบาวิต้า FC นี่เป็นเล่นทีมดังมาเยอะมากนะครับ แต่เจ้าตัวก็ไม่สามารถเบียดในการเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงได้นะครับ แต่ก็โปรไฟล์เนี่ยโหดมากแล้วก็รูปร่างสูงนะครับ สูง 193 เซนติเมตร เอามายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะ แล้วก็เล่นให้กับทีมชาติกินีบิสเซาด้วย ซึ่งพอบุรีรัมย์เสริมนักเตะสเปนแบบนี้เขาไม่ค่อยพลาด ถ้าใครสังเกตนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีตุนเนส มีออสมาอินบันเยส มีคาเมโลกอนซาเลส ฮาเวียปาตินโย ที่ดึงมาจากสเปนแบบเนี้ยเฮ้ยผมว่าเป็นดีลที่น่าสนใจนะดีลนี้เล่นเกมรับตัวสูงใหญ่ประสบการณ์มาแบบจัดเต็ม อีกหนึ่งคนที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันคือนิวเอเทริตนะครับ นี่เป็นผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์เคยเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับคาร์ดิฟซิตี้มาแล้ว แล้วก็ฤดูกาลล่าสุดคืออยู่กับเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับคุณผู้ชม นี่คืออีกหนึ่งดีลที่ฮือฮานะครับ โอ้โห คือพี่แชมป์ศิวรักษ์เนี่ยอายุเยอะแล้วบุรีรัมย์ก็ต้องหาตัวแทนใช่ไหมและตัวแทนคือนิวเอเทลิตปัจจุบันเนี่ยอายุ34 ปีก็จริงแต่ ผู้รักษาประตูเล่นได้ยัน 40 ครับ รูปร่างสูง 188 เซนติเมตรผ่านการทดสอบพิสูจน์มาหมดแล้วก็จะทำให้เกมรับของบุรีรัมย์เนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกครับคุณผู้ชมโอ้โห คือบุรีรัมย์เสริมตัวต่างชาติมาเนี่ยคือรู้เลยว่าเขาเนี่ยจะมาใส่แบบเต็มร้อยใน AFC Champions League Elite อ่ะ เพราะว่ารายการนี้มันใส่ต่างชาติได้แบบเต็มที่น่าสนใจอ่ะคือลองจัดสควอต11 ผู้เล่นตัวจริงของบุรีรัมย์ ชุดลุยฟุตบอลเอเชียเนี่ย น่าดูมากครับคุณผู้ชมและนี่จะเป็นสโมสรไทยแรกๆเลยนะที่สามารถจัดต่างชาติลงครบเกือบ11 คนได้คุณผู้ชม อ่ะลองคิดภาพนะครับเล่นระบบนี้ละกัน 4-3-3 ประตูเนี่ยเป็นนิวเอเทลิตนะ กองหลังนะครับ ขวาเนี่ยแบ็คขวาเป็นดีออนคูแบ็คซ้ายทาบินาส คู่เซนเตอร์เนี่ยเคอร์ติสกูดคู่มาเซโลยาโล นี่คือแผงกองหลังที่เป็นต่างชาติหมดเลยนะครับตรงกลางใส่ลูกครึ่งไทยมาหน่อยอย่างเคนดูเกาแล้วก็มีนักเตะไทยอย่างพี่อุ้มธีรทรบุญมาทัน มาประสานงานกับมาทุสวากัส ขณะที่ตัวรุก3คนข้างหน้าเนี่ยคือคิสพิม บิสโซลี่คีกอโมลาเอส โอ้เท่ากับจะมีนักเตะไทยเนี่ยประมาณ2คนนะ นอกนั้นต่างชาติก็ประมาณ9คน นี่คือจะลุย AFC Champions League Elite นะครับคุณผู้ชมโหเขาจัดหนักจะเต็มไหนจะมีตัวสำรองอย่างพิธิวัฒน์นะสุประชัยใจเด็ดธนกฤษโชติเมืองปักศาสลักษณ์ชาลาลัมโปสอาทิตย์เบิกอีกอะรัตนากรใหม่คามิพันษาเหมวิบูลย์นฤบดินทร์ศิวรักษ์เทศสูงเนิน คุณจะเห็นว่าสควอตบุรีรัมย์ปีนี้คือใหญ่มากจริงๆนะลองคิดภาพชุดนี้เล่น AFC Champions League สนุกอะ แต่ ก็ต้องรอดูว่าโค้ชของเขาอะจะปรุงแต่งทีมยังไงให้ได้กลมกล่อมนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า น่าสนใจซึ่งบุรีรัมย์เสริมมาแบบเนี้ยเขาหวังทุกถ้วยที่ลงแข่งขันแน่นอนนะครับต่างชาติ5คน อาเซียน อีก3ใช่ไหมดีออนคู บิออนคูทาบินาสแล้วก็เอเทลิต เอเชียเนี่ยเขามีเคอร์ติสกูด และคิมมินฮยอกเนี่ยไม่รู้อยู่หรือเปล่าแต่เขาเต็มโควต้าแบบจัดเต็มจริงๆ โอ้โห คือชุดนี้นะบอกเลยว่ามันแน่นอนนะในการสู้เอเชียแล้วก็รายการอื่นๆเป็นปีที่บุรีรัมย์ก็ยังคงคาดหวังที่จะคว้าแชมป์เหมือนเดิมนะครับดู squad แบบนี้แล้วจัดหนักจัดเต็มก็น่าจะไม่ได้เสริมใครเข้ามาแล้วเพราะที่มีอยู่ก็แน่นหมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเปิดฤดูกาลจะเป็นยังไงสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผมรู้สึกว่าเขาอ่ะมีประสบการณ์จาก AFC แชมเปี้ยนลีกที่เขาไปเขามักจะพลาดบ่อยๆใช่ไหมแล้วก็จะตกรอบแบบ ง่ายๆใช่ป่ะแต่คราวนี้เขารู้อยู่แล้วว่าจุดที่ต้องปรับจุดไหน ผมเชื่อเถอะเล่น AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทอ่ะ เกมรับอ่ะต่างชาติทุกคน นักเตะไทยเนี่ยจะมีพี่อุ้มดูเกาที่จะเบียดได้พิธิวัฒน์อีกหนึ่งคนน่าจะเบียดได้นอกนั้นเนี่ย จัดต่างชาติบราซิลเต็มพิกัดเลยน่าดูแฟนบอลบุรีรัมย์น่าจะ ดูปีนี้ได้แบบลุ้นแน่นอนอ่ะแต่ก็ต้องดูว่านักเตะต่างชาติที่ดึงมาใหม่เนี่ยจะปรับตัวได้ ไวแค่ไหนแล้วนักเตะต่างชาติที่บุรีรัมย์เสริมมาเนี่ยผมบอกเลยนะไม่มีเวลาให้ปรับตัวนาน ถ้าเกิดไม่ดีเนี่ยเขาพร้อมเปลี่ยนแน่นอนนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของบุรีรัมย์ที่มาฝากกันนะครับจากนั้นขยับ ไปพูดถึงเรื่องราวของเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยอย่างที่ทราบนะครับก็มีการขยับเสริมทัพดึงผู้เล่นเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ จักรพันธ์ไพสุวรรณกิติพงษ์ภูเดาเชือกเดนิสบุตย่าแล้วก็ปิดดิวได้นักเตะ ต่างชาติมาแล้ว2คนคือกองหน้าชาวสเปนกับกองหลังนะครับรวมไปถึงนักเตะไทยก็กำลังจะได้เพิ่มอีก2คนด้วยกันโอ้โหเรียกได้ว่าเสริมทัพแบบจะเต็มนอกจากนี้เมืองทองเนี่ยกำลังเจรจานักเตะต่างชาติอีกหนึ่งคนที่เป็นกองหน้าที่มาจากเจลีกนะครับรวมไปถึงตำแหน่งโควต้าเอเชียน่าจะมีการพูดคุยกับอุระวะและจะดึงนักเตะอุระวะเรดไดมอนด์มาอ้าวโหเป็นปีที่เมืองทองขยับเรื่องของการเสริมทัพได้อย่างน่าสนใจโดยเฉพาะตัวนักเตะต่างชาตินะครับเดี๋ยวในสัปดาห์นี้ก็จะเปิดตัว นักเตะหลายๆคนแล้วก็จะพร้อมแล้วก็จะมีการเก็บตัวฝึกซ้อมส่วนโค้ชคนใหม่เนี่ยเท่าที่ผมได้รับรายงานมานะครับก็มีชื่อเสียงแฟนบอลชาวไทยน่าจะรู้จักนะครับเป็นอดีตนักเตะ ที่ดังอ่ะรอดูแล้วกันว่าจะเป็นใครเมืองทองก็ขยับถือว่าสควอตของเมืองทองฤดูกาลนี้น่าสนใจนะครับแผง back four เนี่ยได้กิติพงษ์มายืนประตูซ้ายสถาพรแล้วก็ลุ้นได้จตุรพัฒน์อีกหนึ่งคนขวามีทิสตองโด คู่เซนเตอร์เนี่ยจักรพันธ์ไพสุวรรณทรงวุฒิธีรพัฒน์แล้วก็นักเตะต่างชาติที่จะเข้ามาเสริม back four แน่นนะกองกลางพิชาธนวัฒน์ แล้วก็น่าจะได้กองกลางจากอุระวะ มาเสริมอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็สกอตวูดไงที่เป็นฟิลิปปินส์ก็มีโอกาสได้สูงมากนะครับ แล้วก็ แนวรุกข้างหน้ามีสรวิพันธ์ทองอีกหนึ่งคนนะอย่าลืมนะครับแนวรุกข้างหน้าปรเมศวิลเลียนพ็อปบุสย่ากองหน้าสเปนแล้วก็กองหน้าจากเจลีกถ้าปิดดิวได้ ไหนจะธีรพลย้อเย้ยอีกปุรเชษฐ์ทอดสนิท เมืองทองขุมกำลังก็โอเคเลยกับการลุยไทยลีกในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการละกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ